สำหรับ MacBook Pro นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล สองพันสิบเก้า เอ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ปัญหาก็คือ ฮาร์ดดิสก์ไม่พอของเดิม สองห้าหก นะครับ ตัวนี้นี่ของเดิมเป็นเม็ดแบบนี้ เดี๋ยวเราอัปเกรดเป็น ห้าหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วย แบตเตอรี่บวมมากไปดู แบตเตอรี่บวมค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับตัวนี้ ดัน trackpad คีย์บอร์ดกดยาก พอเปิดขึ้นมาเนี่ย ไขน็อตนี่ดีดปิ้งแต่ดีดตาเลย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนแบตอัปเกรดก่อน ก็หลังจากที่เราทำการ ถอดตัวตัว NAND เม็ดกาวออก เราก็จะมาเก็บ กาว แล้วก็เก็บรายละเอียดเพื่อจะวางตัวใหม่เข้าไป ตะกั่วเดิมเป็นตะกั่ว lead free ค่อนข้างแข็ง เดี๋ยวเราเวลาเราวางเนี่ย เราก็จะวางเป็นตะกั่ว ที่ความร้อนค่อนข้างต่ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MacBook Air เอ็ม วัน MacBook เอ็ม วัน ทั้งหลาย เอ็ม ทู นะครับ เราก็รับอัปเกรดนะฮะ สเปคโรงงานเนี่ยมันน้อยไป เราก็เพิ่ม ความจุเข้าไปสักหน่อย จะได้ ใช้งานได้อย่าง ไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็ใช้งานได้อย่างสบายใจ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไป ใช้อุปกรณ์ตีกาวออก นะครับ อ่ะ เบื้องต้นประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วก็ทำความสะอาด ดูรีวิวมาเยอะ ก็เลยต้อง พูดจาให้ คุณหน่อย อ่า นะ มันก็จะได้ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราจะทำการขูดกาวตาไก่พวกนี้ต้องระวังให้ดี ไม่งั้นพอหลุดออกมาเราจะต้องมาทำการต่อ ซึ่งจะทำให้เสียเวลา ค่อนข้างเยอะ นะครับ เนี่ยลูกค้ามาไกลลูกค้าบอกว่าจะรอรับเลย ทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้อาจจะ ไม่ไปซ่อม เราก็รีบบอกทันทีเลยว่า ได้ครับ เสร็จแล้วก็ส่งเลย ลูกค้านั่งรอได้เลย เปลี่ยนทันทีเลย พอบอกลูกค้าบอกจะไม่ทำ ทำได้หมด เพียงแค่ท่านบอกเรามา ของเราก็มี บริการหลาย แบบหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น งานซ่อม งานเปลี่ยน part งานขาย เครื่องใหม่ เครื่องเก่า เครื่องมือสอง สภาพสวยๆ เรามีหมดนะครับ ท่านใดถูกใจตรงไหน ก็พูดคุยกับเราได้ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ จน กาวหมด ก็เอาฮาร์ดดิสก์ใหม่มาวาง แล้วก็เอาไป ดี เอฟ ยู แล้วก็ไป restore ก็เร่งความร้อนซะหน่อย นี่ก็ไม่เกิน ห้านาที ก็จะเก็บกาวให้หมด แล้วก็รีบไปวางแนน เพราะลูกค้ารออยู่ ดูดิ
พรุ่งนี้ย้าย
อ้าว ลองดูผลงานเป็นได้ไหม
พรุ่งนี้ย้าย
โอเค เรียบร้อย
มาไปให้เลย
เม็ดแนนใหม่
ทีหนึ่งเปิดไม่ติดครับพี่แต่ใช้แพด
นี่ครับเม็ดแนนใหม่ เดี๋ยวเรามาวางกันเลย อ่ะ ตำแหน่งของตัวแนนก็อยู่ตรงนี้ ตัวฝั่งที่เป็นฝั่ง ซี พี ยู เนี่ย ฝั่ง ซี พี ยู ฝั่งการ์ดจอเนี่ย ก็จะ แปดพันแปด นะครับ ยู เป็น แปดพันเจ็ด มีสองตำแหน่ง ยู แปดพันแปด หยิบมา พันแปด แปดพันเจ็ด เราก็จะดูในส่วนของตำแหน่ง ตำแหน่งหลัก ตำแหน่งแรกนะครับ นี่เลย ปึ๊บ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  อ่า เมื่อเราได้มาแล้วจะเป็น ยู เจ็ดพันเจ็ด นี่ ตัว ยี่ห้อของแนนตัวนี้ก็จะเป็น toshiba เสร็จแล้วก็ตามไปด้วย ยู แปดพันแปด ตรงนี้ก็จะเป็น ยู แปดพันเก้า ตัวสุดท้ายแล้วเราก็วางลงไป นี่เครื่องมือเราก็ใช้เครื่องมือของตัว เจ บี ซี นะฮะ ความร้อนเนี่ยค่อนข้างเสถียร แล้วก็ควบคุมความร้อนได้ดี ในส่วนของตัวซิลิโคนนะครับ ชุดระบายความร้อนหลายปีแล้ว ตัวนี้ปี สิบเก้า แล้วก็ ทำให้ด้วยนี่ โอ้โห ทั้งแห้งและแข็ง เวลาใส่ซิงก์ก็ใส่ ด้านเฉียงๆก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่ไปกดหัว ซี พี ยู หรือหัว จี พี ยู หัวแตกได้ อ่ะ ก่อนอื่นเราก็มา ไล่เช็คกันก่อนว่าในส่วนของเมนบอร์ดเนี่ย มันมี อะไรมาติดไหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบตะกั่วคราบฟลักอะไรต่างๆ ตัวนี้ แนะนำต้อง ต้องดูให้ดีนะฮะ เวลาที่เราจ่ายไฟไปไฟระบบเนี้ยมันจะช็อต ซึ่งมันจะทำให้เกิดการลัดวงจรได้ นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเก็บอีกทีหนึ่ง ทำความสะอาดก่อน อีกฝั่งหนึ่งมาไล่ดูกัน ไล่ดูนะครับ มีอะไรผิดปกติไหม ไม่ว่าจะเป็นพวก ซี อาร์ แอล ทั้งหลายนะฮะ หลุดไหม นะครับ มือใหม่ต้องระวังให้ดีตรงนี้ พลาดไม่ได้เลย แล้วก็มีในส่วนของคราบตะกั่วคราบฟลักอะไรต่างๆ มาติดตรง ซี อาร์ แอล นี้หรือเปล่านะฮะ ตรงนี้ต้องดูให้ดี อ่ะ มา เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกัน ใส่แบตเตอรี่เข้าไป เราก็เปลี่ยนเป็นแค่ หนึ่งสอง ก็พอ นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้สำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเรื่อง อัปเกรดพื้นที่น้อยนะครับ พื้นที่ไม่พอในการใช้งาน MacBook Intel เอ็ม วัน เอ็ม ทู ติดต่อเราได้ นะครับ คลิปนี้เราก็ขอฝากไว้แค่นี้ เดี๋ยวเราไปประกอบเครื่องแล้วก็ทำการส่งลูกค้ากันดีกว่า สวัสดีครับ